ห้า วิธีใช้เงินยังไงให้อยู่รอดในช่วงโควิด สิบเก้า
สำหรับใครที่เข้ามาอย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Bestsiness กันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ เบสค่ะ Bestsiness นะคะ ในช่วงทุกวันนี้นะคะ หลายคนได้รับผลกระทบจากการที่รายได้ลดลง หรือว่าบางคนก็คือทำกิจการไม่ได้แล้วอาจจะไม่มีรายได้เลยใช่ไหมคะ วันนี้นะคะ เบสก็เลยจะมาบอก ห้า ทริคดีๆนะคะ ในการใช้เงินยังไงให้อยู่รอดในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี้นะคะ โดยสิ่งแรกเลยนะคะ ก็คือเราควรจะต้องช้อปปิ้งอย่างมีสติ หลายคนนะคะ ทุกวันนี้ก็ยังติดนิสัยเดิมๆว่ามีโปรโมชั่นอะไรขึ้นมานะคะ ก็เลือกซื้อเลือกช้อปปิ้งอะไรไปแบบเพลินลืม ลืมตัวว่าทุกวันนี้รายได้เราลดลงหรือบางคนน่ะ ทั้งๆที่มีเงินทุนเดิมก็เถอะค่ะ แต่ว่าอย่าลืมว่าบางคนรายได้ไม่มีเลย เพราะฉะนั้นน่ะการที่เราจะมาใช้เงินช้อปปิ้งแบบเพลินๆแบบเดิมอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเราต้องยับยั้งชั่งใจเอาไว้ แล้วก็พยายามช็อปอย่างมีสตินะคะ แล้วเพื่อที่ว่าเราจะได้มีเงินเหลือ แล้วก็อย่างที่เป็นมันตรงตัวอยู่แล้วว่า ถ้ารายรับลดลงอ่ะ รายจ่ายมันก็ควรจะลดลงด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะบริหารทั้งในด้านของรายรับรายจ่ายให้มันเหมาะสมกันนะคะ สำหรับอย่างที่สองที่ควรทำนั่นก็คือพอ เมื่อกี้ที่บอกว่าให้ช้อปปิ้งลดลงช็อปอย่างมีสติอะค่ะ อย่างที่สองคือเราควรดูแล้วก็เลือกซื้อสินค้าว่าซื้อเมื่อของถูกของคุ้ม อะไรถูกอะไรคุ้มค่อยซื้อช่วงนั้น คือต้องเข้าใจว่าในช่วงนี้ค่ะหลายร้านมากเลยที่เขาจะจะจัดโปรโมชั่นจัดแคมเปญลดราคานู่นนี่อะค่ะ คือถ้าเรามีเงินทุนเดิมดีพอแล้วมันยัง อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะยังหมุนเวียนได้ดี คืออย่างบางบางธุรกิจอะค่ะได้รับผลกระทบแต่ได้รับผลกระทบน้อยยังหมุนเวียนดี เพราะฉะนั้นเราใช้โอกาสเนี้ยในการซื้อของถูกได้ แต่สำหรับบางคนที่ยอดหดเยอะเลย หรือว่ายอดขายไม่มีเลย แล้วธุรกิจได้รับผลกระทบ หรือว่า อ่าการจ้างงานเขายังไม่จ่ายเงินเดือน เขาลดลดเงินเดือนเรา อันนี้ค่ะควรจะต้องดูว่า ไปหาซื้อของสินค้าต่างๆอะถูกเมื่อไหร่คุ้ม คุ้มเมื่อไหร่ว่าซื้อเยอะแล้วยิ่งคุ้มหรืออะไร ดูว่ายิ่งถูกยิ่งคุ้มค่อยเลือกซื้ออันนั้น คือเหมือนเราต้องใช้เงินของเราให้คุ้มค่ามากขึ้น ให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุด เพราะฉะนั้นก่อนจะซื้อก่อนจะช็อปอะไรต้องคิดทุกครั้งแล้วนะคะ นิสัยแบบคือเราต้องเปลี่ยนพฤติกรรมการซื้อของเราว่าคิดให้มากขึ้น เพราะว่ารายได้เรารายรับเรามันไม่เหมือนเดิม สำหรับสิ่งที่สามที่ควรจะทำนั่นก็คือพยายาม ทำหนี้ปัจจุบันให้เป็นศูนย์ คือหลายคนนะคะมีหนี้สินพัวพันไม่ว่าจะเป็นแบบผ่อนรถผ่อนบ้านหรือว่าหนี้บัตรเครดิต แล้ว ตัวเองยังมีกำลังพอหรือทุนเดิมยังมีพอให้สามารถโปะได้ เบสแนะนำว่าถ้ายังเหลือยอดผ่อนไม่กี่เดือนแล้วโปะได้โปะไปเลยตอนนี้นะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องมารับภาระของในเรื่องของทั้งเงินต้นทั้งดอกเบี้ย แล้วก็ในสถานการณ์แบบนี้ค่ะ เราไม่รู้ว่าอนาคตอาจจะ ดีขึ้นหรือแย่ลง เพราะฉะนั้นพยายามเคลียร์หนี้ปัจจุบันให้เป็นศูนย์ดีที่สุด สำหรับอย่างที่สี่นะคะที่เราควรจะทำนั่นก็คือการลดการสร้างหนี้ใหม่ คือลดพยายามลดถ้าให้ดีอะค่ะ ไม่ควรสร้างหนี้ใหม่เลย แต่ถ้ามันจำเป็นไม่ได้จริงๆอะก็คือพยายามลดการสร้างหนี้ใหม่ เบสแนะนำว่าช่วงนี้ค่ะ พยายามอย่าฝึกนิสัยรูดบัตรเครดิต เพราะว่าการรูดบัตรเครดิตมันเป็นการฝึกนิสัยแบบผิดๆของเรา ให้เราใช้เงินในอนาคตถูกไหมคะ แต่เราไม่รู้ว่าอนาคตอะ รายได้ของเราอาจจะหดลงกว่านี้ หรืออาจจะยังไม่มีรายได้เข้ามา เพราะฉะนั้นอะพอเราใช้เงินอนาคต แล้วอนาคตเราจะไม่มีเงินอะเราแล้วเราจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าบัตรเครดิตถูกไหมคะ คือมันตรงตัวเลย เพราะฉะนั้นอะ safe safe เลย คือพยายามอย่ารูดบัตรเครดิต แล้วก็คือถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็โอเค ก็พยายามรูดให้มันแบบผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่ว่า เราได้ไม่ต้องมานั่งรับความเสี่ยงในอนาคตที่อาจจะเกิดโดยที่เรายังไม่รู้ว่าสถานการณ์อนาคตจะเป็นยังไงนะคะสำหรับสิ่งสุดท้ายอย่างที่ห้าที่ควรจะทำเพื่อที่ว่าใช้เงินยังไงให้อยู่รอดในช่วงโควิดใช่ไหมคะ อย่างที่ห้านั่นก็คือการวางแผนการเงินระยะยาว เพราะเราไม่รู้ว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยจะอยู่กับเราไปอีกกี่เดือน กี่ปี ครึ่งปี ปีหนึ่ง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้คือการวางแผนการเงินระยะยาว เบสจะแบ่งเป็นสองเคส นั่นก็คือเคสของคนที่ยังมีเงินประจำทุกเดือนอยู่นะคะ กับเคสของคนที่ว่ารายได้หายไปเลย ในเคสของคนที่มีเงินเดือนประจำทุกเดือนอยู่ ไม่ว่าจะเท่าเดิมหรือน้อยลงอะค่ะ สิ่งที่คุณต้องทำตอนนี้คือเอา ปฏิทินหรือว่าเอาสมุดมานั่งเขียนเลยว่า รายได้รายรับตอนนี้ค่ะมีเท่าไหร่ แล้วตอนนี้มีรายจ่ายคงที่คือรายจ่ายที่เรารู้กะได้อยู่แล้วว่าเราต้องจ่ายอะไรไปบ้างต่อเดือน เสร็จแล้วอะค่ะ พอเอารายรับมาลบกับรายจ่ายคงที่ เราจะเหลือเงินก้อนหนึ่งที่สำหรับใช้จ่ายในแต่ละเดือนนั้น เบสแนะนำว่าในเงินก้อนนั้นนะคะที่เหลือสำหรับใช้จ่ายแบ่งมาสักบางส่วนเอาไว้เป็นสำหรับเงินเก็บ ทุกวันนี้ค่ะ ถึงแม้ว่ารายได้จะลดลง แต่ยังไงอะเงินเก็บเราต้องมีเดียวอยู่ทุกเดือน จะเก็บมากจะเก็บน้อย ยังไงคุณต้องมีเงินเก็บ เงินเก็บเป็นเรื่องสำคัญมาก จะเก็บเดือนละห้าร้อย เดือนละ หนึ่งพัน ก็ได้นะคะ ยังไงก็ต้องมีเงินเก็บ พอหักแบ่งส่วนเงินเก็บแล้ว มันก็จะเหลือเงินหนึ่งก้อนที่เราเอาไว้สำหรับกินสำหรับใช้สำหรับเดินเดินทางไปทำงานนะคะ ถ้าสมมุติว่ายังต้องไปทำงานอยู่อ่ะ อันนี้ค่ะ ให้เบสเบสแนะนำว่าให้เอาเงินก้อนเนี้ยดูว่ายอดเท่าไหร่ เราเอามาหารหารต่อหนึ่งวันเลยว่าหนึ่งวันเราใช้เงินได้ไม่เกินกี่บาท แล้วจะต้องซีเรียสในการใช้เงินตามจำนวนเงินที่เราตั้งเอาไว้ คือเราต้องมีระเบียบวินัยในการใช้เงินมากขึ้น แล้วก็ซีเรียสกับการใช้เงินมากขึ้นนะคะ เพื่อที่ว่าเรารู้แล้วว่าเรามีก้อนเนี้ยที่สำหรับใช้ใช้ได้ห้ามใช้เกินเท่านี้ อันนี้เราก็จะสามารถอยู่รอดได้นะคะ แต่สำหรับอีกเคสหนึ่งที่เบสบอกว่าเป็นเคสที่ไม่มีรายได้เลยช่วงนี้ค่ะ สิ่งที่ต้องทำอย่างแรกเลยคือในเมื่อรายได้เราไม่มีง่ายๆเลยตรงตัวก็คือเราก็ต้องไปหาอาชีพอื่น หาอาชีพเสริมทำเพื่อหารายได้ เพราะว่าทุกวันนี้เราต้องหาเงินเลี้ยงเลี้ยงครอบครัวกินข้าวทุกอย่างทุกอย่างสิ่งที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันนะคะมันต้องใช้เงินหมด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้เลยก็คือไปหารายได้เสริม รายได้เสริมจากยังไงคะ เช่นทำทำอะไรก็ได้ที่มันออนไลน์ที่เราสามารถหาเงินได้จากในบ้าน หรือว่าตอนนี้ธุรกิจที่น่าจับตามองก็คือ Food Delivery ถ้าถ้ามีรถมอเตอร์ไซค์หรือมีอะไรก็ลองไปทำธุรกิจนี้ดูนะคะ คือทำอะไรก็ได้หารายได้หาอาชีพอะไรก็ได้ที่มันเสริม หรือว่าไปอ่านมีฝีมือด้านทำอาหารไหมก็ไปทำอาหารขายอันนี้ค่ะ คือยังไงก็ได้ให้มีรายได้เข้ามาเข้ามาหาเราเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วพอมีรายได้ปุ๊บก็ทำเหมือนกับของแผนแรกเลยก็คือมานั่ง list เลยว่าแต่ละวันต้องใช้ได้ไม่เกินกี่บาท ใช้เงินได้ไม่เกินกี่บาท แล้วก็ซีเรียสกับการใช้เงิน แล้วก็มีระเบียบวินัยในการใช้เงินกับตัวเองมากขึ้นนะคะ เท่านี้ ห้า วิธีง่ายๆ แล้วเราก็จะอยู่รอดไปกับโควิด สิบเก้า ช่วงนี้นะคะสำหรับวันนี้เบสก็ฝากทริคดีๆเท่านี้นะคะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามด้านล่างกันด้วยนะคะ